บันทึกลึกลับ
มันเหลือเชื่อนะคะ ไม่รู้ไฟมันมาจากยังไงก็ไม่รู้สาเหตุ
ครับผมก็ตกใจคิดไม่ถึงว่าจะเป็นอย่างนี้อยู่ๆมันก็ ไม่ หาสาเหตุไม่เจอ
ไม่มีใครจุดแน่นอนค่ะ เพราะทุกคนก็อยู่ด้วยกันหมด
ปรากฏการณ์ลึกลับที่เกิดขึ้นในวันนี้อุบัติขึ้นที่บ้านหลังหนึ่งในอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์ เมื่อมีไฟปริศนาลุกไหม้สิ่งของเครื่องใช้ภายในบ้านโดยไม่ทราบสาเหตุหลายครั้งหลายครา ทุกคนที่อยู่ในเหตุการณ์ต่างเชื่อว่ามันคือเปลวไฟอาถรรพ์ ที่เริ่มลุกไหม้ตู้เสื้อผ้าเป็นครั้งแรกเมื่อวันที่ 27 พฤษภาคมที่ผ่านมา
ตอนแรก ไหม้ในตู้ค่ะ วันที่ 27 พฤษภาวันแรกเลยที่ไหม้ในตู้ แล้วไหม้เยอะด้วย ในตู้เต็มเลย ไหม้เสื้อผ้าเฉพาะเสื้อผ้าในตู้ค่ะ ไหม้ครั้งเดียวค่ะไหม้ครั้งที่สองเนาะมันจะเป็นวันที่3ช่วงนั้นประมาณบ่ายสักบ่ายสาม อยู่ๆไฟก็ไหม้ในตะกร้าเสื้อผ้า เพราะวันแรกมันไหม้ตู้ไปหมดแล้วเนาะ ไม่มีตู้จะใส่เสื้อผ้าก็เอาใส่ในตะกร้าดำแบบนี้ค่ะ
วันนั้นผม <coughs> นอนอยู่ตรงนี้นอนดูหนัง หลานก็นั่ง บอกปู เสียงอะไร ผมบอกว่าเสียงพัดลม สักพักหนึ่งบอกปูกลิ่นมาแล้วผมก็ลุกไปตะกร้า ไหม้ขึ้น ครับไหม้เสื้อผ้า อยู่ในตะกร้าไหม้ ครับผมยกให้เขาดูแล้วผมก็เอาไปไว้ข้างนอกพอโยนถึงพื้นมันก็ดับเอง
ไฟไหม้รุนแรงนะครับ
มันก็ลุกเหมือนกับเรา ทีแรกมันก็ค่อยเห็นควันขึ้นมา ควันขึ้นมันมีเปลวไฟขึ้นเลย
เปลวไฟปริศนาที่ลุกไหม้ถึง2ครั้ง2คราภายในสัปดาห์เดียวนั้น มันสร้างความตื่นตระหนกหวาดกลัวให้กับชาวบ้านในละแวกใกล้เคียงเป็นอย่างมากพร้อมกับคำถามที่ผุดขึ้นในใจว่า สาเหตุของไฟไหม้นั้นมันเกิดขึ้นจากสิ่งใด การไขปริศนาเปลวไฟลึกลับทำให้หลายคนย้อนเหตุการณ์กลับไป จนในที่สุดก็พบว่า ก่อนที่เปลวไฟอาถรรพ์จะลุกไหม้ หลานสาวอายุ9 ขวบที่อาศัยอยู่ภายในบ้านจะมีพฤติกรรมอาการผิดปกติเกิดขึ้นก่อนทุกครั้ง
เวลาเขารู้ว่าไฟจะไหม้ตัวเขาจะร้อน กวนกวาย
มันร้อนย่ามันร้อนไฟจะไหม้อีกแล้วย่ามันบอกอย่างนี้แต่หนูไม่รู้ว่ามันจะไหม้ตรงไหนนะแต่รู้ว่ามันไหม้มันจะพูดอย่างนี้
ถ้าหลานสาววัย9 ขวบสามารถบอกได้ทุกครั้งก่อนที่จะเกิดไฟไหม้ เป็นไปได้หรือไม่ที่หนูน้อยจะเป็นผู้จุดมันขึ้นมาเอง สมมุติฐานคาใจดังกล่าว ไม่เพียงเกิดขึ้นกับชาวบ้านที่อยู่ใกล้เคียงเท่านั้น แม้แต่คนในบ้านทั้งปู่ย่าน้าอา ต่างก็คิดว่าหลานสาวอาจเป็นผู้จุดไฟขึ้นมาเอง จึงได้เฝ้าติดตามพฤติกรรมของหนูน้อยวัย9 ขวบอย่างใกล้ชิด
พอไฟไหม้วิ่งมาก็น้าก็วิ่งมาดูด้วยกัน เดี๋ยวมันก็ไหม้จุดตรงนั้นเดี๋ยวก็มันก็ไหม้จุดตรงนี้มันก็ไม่รู้ไฟมาจากก็เหลือเชื่อจริงๆไม่รู้สาเหตุค่ะ กลัวเหมือนกันค่ะเห็นไฟลุกมาก็กลัวค่ะเห็นกับตาทุกครั้งจะวิ่งมาทุกครั้ง
แล้วก็มีไหม้ต่อมาอีกก็มีหมวกกันน็อก แล้วมีคนมาท้าว่าถ้าเก่งจริงมาไหม้ตุ๊กตาตรงนี้ให้ดูหน่อยน้าคนนี้แหละ
ป้าเลยคนท้า คนท้าตา
ไหม้ตุ๊กตาตรงนี้ให้ดูหน่อยมันไม่ไหม้ตรงนี้มันไหม้ในตู้
ในตู้นั้น
แต่ไหม้ไม่ได้เยอะเพราะหลานอยู่
ป้าเดินออกมายังไม่พ้นประตูเลยมันไหม้ในตู้
หลานชายมันเห็นมันก็เลยไปดับทัน
ป้าไหม้อีกแล้วไหม้อีกแล้ว
คนก็อยู่เต็มเลยน่ะตอนนั้นน่ะ
ป้าก็เดินออกมาตรงนี้คนก็อยู่เต็มนี่แหละ
ค่ะ
ค่ะ
ถ้ามีการจุดเองก็คงจะไม่มีเพราะว่า เวลาไฟจะจุด น้องก็อยู่ ในสายตาพวกที่ชาวบ้านอยู่ด้วยกันตลอดครับ ก็พยายามสังเกตดูว่าน้องว่า ก่อนที่ไฟจะลุกลามจะไหม้เนี่ยมันก็พยายามสังเกตดูพฤติกรรมของน้องอยู่ตลอดเขาว่าอาจจะมีการจุดเองนี่เหตุการณ์ก็ตัดไปเลยครับเพราะว่าในระหว่างนั้นเนี่ยในระหว่างไฟที่จะก่อนจะเกิดเหตุก็มีชาวบ้านมาอยู่เยอะแยะครับหลายคนอยู่
ในเมื่อหลานสาวไม่ได้เป็นผู้จุดไฟ เปลวเพลิงที่ลุกไหม้ขึ้นมาเองนั้นเกิดขึ้นจากสิ่งใด ที่สำคัญ จาก2 ครั้งในสัปดาห์แรกกลายเป็น 18-19 ครั้งในเวลาต่อมา จากการสังเกตของทีมงานพบว่า วัสดุที่เกิดการลุกไหม้ส่วนใหญ่นั้นล้วนเป็นวัสดุที่ติดไฟง่ายทั้งสิ้น โดยเฉพาะเสื้อผ้าและสิ่งที่มีพลาสติกเป็นส่วนประกอบ เป็นไปได้หรือไม่ว่าจะเกิดประกายไฟไปตกลงจนทำให้ไฟลุกไหม้ขึ้นด้วยสาเหตุไฟฟ้าลัดวงจร
พวกเสื้อผ้าพวกถุงพลาสติกก็ไหม้
ที่นอน
ที่นอนสองหลัง เสื้อในตู้เสื้อผ้าจะเยอะกว่า ที่ไหม้เยอะๆนะแต่เสื้อผ้าก็เอาไม่ได้เยอะ ไหม้ไปหมด มันไหม้ในตู้มันเหมือนไหม้ตรงที่เราแขวนนะคะ18 19 ครั้งค่ะ ที่จำได้ ค่ะ
สำหรับไอ้ไฟฟ้าลัดวงจรก็ไม่มีครับที่จะ กระแสไฟฟ้าจะอยู่ใกล้ครับมันเป็นที่โล่งๆครับเพิ่งเหตุครั้งนี้เป็นที่คือมีอยู่ที่มีไฟปริศนาก็ไม่ทราบสาเหตุครับ
ไม่มีคนจุด ไม่มีเหตุไฟฟ้าลัดวงจร เมื่อเหตุผลทางวิทยาศาสตร์ไม่สามารถหาคำตอบให้กับไฟปริศนาที่ลุกไหม้ขึ้นมาเองได้ ชาวบ้านส่วนใหญ่จึงเชื่อว่า สาเหตุของเปลวเพลิงปริศนา สาเหตุของเปลวเพลิงลึกลับน่าจะมาจากเหตุแห่งความอาถรรพ์ จากการสอบถามผู้เฒ่าผู้แก่ในหมู่บ้านเราพบว่าในอดีตพื้นที่บริเวณบ้านหลังที่ตั้งอยู่ไม่ค่อยจะมีผู้ใดกล้าเดินผ่าน เพราะมักจะเห็นหรือได้ยินบางสิ่งบางอย่างจากสิ่งที่ไร้ตัวตน
แต่เมื่อก่อนบ้านหลังนี้เขา ตอนนั้นพวก ยากจนต้องไปทำงานก่อสร้างมันร้างอยู่น่ะ เขาเดินผ่านไม่ได้เขาบอกได้ยินแต่เสียงเหมือนคนเดินกวาดเดินอะไรคุยกันก็มี ค่ะกลางคืนกลางวันก็ยังไม่มีใครกล้าเดินผ่าน ค่ะ เมื่อก่อนมันจะอยู่ไปข้างหลังนู่นค่ะ นี่ฉันลากมาอยู่นี่ เป็นดินว่างเปล่าเนี่ยตรงเนี้ย ค่ะคนเดินผ่านเขาจะพูดบอกว่าได้ยินเหมือนมีคนอยู่อะไรอย่างนี้นะ แต่ฉันอยู่ก็ไม่เคยกลัวไม่เคยมีอะไรก็อยู่มาตั้งนานเวลาแฟนเขาไม่อยู่ก็อยู่คนเดียวก็มีไม่เห็นมีอะไรน่ะ อยู่มาตั้งหลายปีแล้วเพิ่งมามีกับหลานนี่แหละ ก็ยังแปลกว่าไม่รู้มันเป็นเพราะอะไร แต่ที่รู้ๆคือเป็น มีแต่คนทักว่ามันมีของ โบราณอยู่เยอะนะตรงเนี้ยเขาพูดอย่างนี้นะ ค่ะตรงดินตรงเนี้ย
นอกจากจะเกิดจากอาถรรพ์ของเมืองโบราณที่ทำให้เกิดไฟไหม้ขึ้นเองแล้ว หลายคนยังเชื่อว่าเปลวไฟปริศนาอาจเกิดขึ้นจากพญานาคเป็นผู้กระทำ จากการสืบหาสาเหตุแห่งเปลวไฟลึกลับ ว่ากันว่านอกจากหลานสาวจะรู้ล่วงหน้าก่อนเกิดไฟไหม้ทุกครั้งแล้ว ยังได้พบเห็นพญานาคพ่นแสงสีฟ้าใส่ตู้เสื้อผ้าก่อนที่เปลวไฟจะลุกขึ้นมาอีกด้วย
เขาพูดบอกว่าเขาเห็นพญานาคนะ ตัวจะอยู่ในอ่างน้ำหัวเขาออกมาแล้วจะพ่นไฟสีฟ้าใส่ไปในตู้ แต่เขาอยู่ตู้ฝั่งอีกฝั่งหนึ่ง มันจะมีตู้อยู่ฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งนู้นเขาบอกว่าเขายืนบังอยู่กับตู้ตัวนั้นแต่พญานาคไม่เห็นเขา เขาบอกว่ามันพ่นอะไรไม่รู้สีฟ้าใส่ตู้ แต่เขาก็พูดนะเพราะฉันถูบ้านอยู่ในนี้เนาะเขาก็พูดว่าย่ากลิ่นเหมือนไฟไหม้ เหมือนไหม้เสื้อผ้าเขาพูดอย่างนี้แต่ฉันก็บอกว่าก็ย่าเผาขยะอยู่ข้างหลังบ้านบอกงี้นะ ก็เลยไม่ได้เอะใจจนไอ้หลานคนที่สองมันเข้าไปย่าไฟไหม้อย่างนี้นะ ฉันก็วิ่งเข้าไปก็ตักน้ำในห้องน้ำมาดับ
จะเป็นเพราะอาถรรพ์ที่โบราณ หรือเพราะเป็นไฟพญานาคก็ตาม ในที่สุดชาวบ้านจึงได้มีมติร่วมกัน ให้เดินทางไปปรึกษาพระภิกษุสงฆ์ประจำหมู่บ้าน
พอมาเสร็จผมก็เอา ไปหาพระอีกทีสิ
เขาบอกว่าให้เอาพระมาบังสกุลให้เจ้าที่เจ้าทางแกตรงนี้ พักหลังมาก็ยังเกิดอีก
ไม่เพียงไฟไม่หยุดลุกไหม้แต่ยังทำให้หนูน้อยวัย9 ขวบมีพฤติกรรมอาการที่รุนแรงขึ้น
เขาสลบมันไหม้ตรงเตาแก๊สนะคะ ตรงถังแก๊ส แต่ปู่พ่อแฟนที่เขาอยู่เขาบอกว่าได้ยินเสียงกรี๊ดแล้วพอไปดูเขาเห็นไฟไหม้เขาสลบอยู่ ข้างๆไอ้ เตาแก๊สอยู่ประมาณนู้นเขาก็สลบอยู่ประมาณเนี้ยค่ะ สลบแล้วก็สลบนานอุ้มมาออกมานอนตรงนี้ตั้งนานไม่ตื่นหลายชั่วโมง พอจะตื่นมันกลิ้งไปจะขึ้นไปที่ห้องน้ำก็มีคนเอาเขาไปที่ห้องน้ำ ก็ไปลงในอ่างอีก
และนี่คือภาพเหตุการณ์ที่เชื่อว่าสาวน้อยวัย9 ขวบถูกบางสิ่งบางอย่างสิงสู่อยู่ในร่างของเธอ
ลงนานมาก ไอ้หนูขึ้นมามันก็ แล้วก็ตีเราไปโดนตัวไม่ได้ใครก็เอาขึ้นไม่ได้เลยแต่ก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นเพราะอะไร แต่น่าจะมีสิ่งเร้นลับอยู่ในตัวเขาแน่นอนที่เราไม่รู้ ในความคิดนะ ทีนี้ ไปเอา ครูคนนี้คนชื่อพรที่จะมานี่แหละมาเรียกอะไรก็ไม่ออก จนได้ตามไปนอนอยู่นู่นพอเช้าวันใหม่เขาบอกว่าเขาสัญญากับไอ้คนที่เข้าร่างนะบอกว่าถ้าเขาไปซื้อร่างให้แล้วจะออกจากเด็กไหม เขาก็สัญญาเขาบอกว่าเขาจะออกเขาเห็นเขาตบมือตบอะไรกันเนาะเพราะว่าเขาจะออกพอไปซื้อร่างมาจากประโคนชัยประมาณ20 โลได้มั้ง เขาก็ฟื้นเห็นได้ยินเสียงเขาคุยจ้อเลยทีนี้เขาเป็นคนร่าเริง ถ้าไม่มีอะไรเขาจะคุยตลอด ก็ ยังไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น มีแค่เมื่อวานครั้งเดียวเขาบอกเหมือนมีคนมาตามหยิกเขาอะค่ะ แค่นั้นแต่ไฟยังไม่มีไฟไหม้ตรงไหนอีกเลย ค่ะ
เด็กหญิง9 ขวบเห็นพญานาคพ่นแสงสีฟ้าใส่ตู้เสื้อผ้าก่อนเกิดไฟไหม้ เด็กหญิงวัย9 ขวบมีพฤติกรรมอาการเหมือนพญานาคเล่นน้ำ ที่สำคัญการไปซื้อรูปปั้นพญานาคมาขึ้นหิ้งบูชาภายในบ้าน จนทำให้เปลวไฟลึกลับยุติการไหม้ไปอย่างสิ้นเชิงนั้น ชาวบ้านส่วนใหญ่ต่างเชื่อตรงกันว่าไฟที่ลุกไหม้ขึ้นมาเองในบ้านหลังนี้น่าจะเป็นไฟพญานาคนั่นเอง หากพญานาคคือผู้ที่ทำให้เกิดไฟลุกไหม้ขึ้นมากว่า18 ครั้งคำถามที่ต้องค้นหาคำตอบกันต่อไปก็คือพญานาคมาเกี่ยวข้องอะไรกับหนูน้อยวัย9 ขวบคนนี้
มันเป็นเพราะว่า อดีตชาติ เขาเคยสัญญาตั้งแต่ชาติปางก่อนว่าอายุ ครบ9 ขวบเขาจะอยู่ด้วย แล้วเขาก็เริ่มเป็นตั้งแต่ เริ่มออดๆแอดแอดให้รู้ว่าตั้งแต่อายุประมาณ7 ขวบ ก็เริ่มมาแต่ไม่ได้เป็นหนักได้ก็เป็นโน่นได้เป็นนี่ก็ พาไปหาหมอประจำเนาะเขาก็พาไปหาหมอเรื่อยเรื่อยไปก็หายก็ จนกว่า ถึง9 ขวบ เขาทำให้รู้ แต่ก็ยังว่าเนาะเดิน สายพระตามวัด เขาจะสื่อสารทางเทพไม่ได้เขาไม่รู้ยิ่งไป เขาเรียกว่ายิ่งไปก็ยิ่งทำให้เห็น เขาอยาก เหมือนก็ทำให้รู้ ทำให้เราเดือดร้อนทำให้เรารู้ ทำให้พ่อแม่เขาเชื่อ ทำให้เชื่อให้ได้ปู่ย่าเขาเอาให้เชื่อให้ได้ ถ้าเขาไม่ทำอย่างนี้ จะไม่รับเลยเขาก็ต้องการร่าง ให้เรารับเขา ก็เหมือนกับว่าเราไปเอาร่างมาให้เขาก็ ดูมันจะเงียบเนาะอยาก ชัก ไฟไหม้ก็จะหยุดเขาก็หยุด หา ครูเทพสักคนหนึ่งที่จะช่วยเขาได้ทำไมถึงรู้เพราะว่าเวลานางสวดมนต์เนี่ยเขาจะสื่อสารได้ประจำ
หากชาติก่อนของหนูน้อยเป็นพญานาคที่ให้คำสัญญาต่อกันว่าชาตินี้จะมาอยู่ด้วยกันคำถามสำคัญที่ยังต้องค้นหาคำตอบกันต่อไปก็คือ พญานาคที่จะมาอยู่ด้วยนั้นเกี่ยวข้องกับพญานาคพ่อปู่ศรีสุโธแห่งคำชะโนดหรือไม่คำตอบรอคุณผู้ชมอยู่ในช่วงหน้ากับบันทึกลึกลับ
บันทึกลึกลับ